หมอเฮเสหา เรื่องของหมาและสัตว์เลี้ยงโดยบัญชรชวาลศิลป์และนายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากร
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งจะมีเฉพาะทาง mcot วันเท่านั้นกับรายการ หมอเฮเสฮาซึ่งวันนี้หมอปานเทพลาไปราชการงานด่วนนะครับที่ประเทศเนปาลนะฮะคุณหมอธานินเจ้าประจำของเราคุณหมอธานินสันติวัฒนธรรมก็รับหน้าที่แทนในช่วงนี้ คุณผู้ชมนะครับที่เลี้ยง เอาเลี้ยงหมาแล้วกันนะครับก็อาจจะเจอปัญหาปัญหาหนึ่งซึ่งผมก็เคยเจอปัญหานั้น ก็คือว่าพอหมามาอยู่กับเราโดยเฉพาะตั้งแต่เล็กๆแล้วก็จะมีนิสัยบางอย่างที่เราแก้ไม่หาย เราเลยเรียกเขาว่าหมานิสัยเสีย หมานิสัยไม่ดีเช่นชอบแทะรองเท้าและปัญหาคับโลกก็คือ อึฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับไม่ยอมให้จับตัวหวงเนื้อหวงตัวเล่นตัวเจอน้ำไม่ได้เป็นโดดลงไปเล่น ทั้งหมดนี้ ผมเพิ่งไปอ่านเจอในข้อคุยข้อเขียนชื่อคอลัมน์ก็คือเลี้ยงสัตว์ยังมี อี คิว และผู้เขียนแน่นอนครับไม่ต้องหักมุมแบบเรื่องสั้น คุณหมอธานินสันติวัฒนธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะ ขอความกระจ่างเพิ่มเติมนะครับจากคุณหมอซึ่งคุณหมอตั้งชื่อตอนว่าสิบอันดับข้อผิดพลาดในการเลี้ยงสุนัขที่เจ้าของชอบกระทำ ทั้งหมดที่ผมเล่ามาตอนต้นว่าหมานิสัยไม่ดีนั้นความจริงไม่ใช่หมาหรอกครับที่นิสัยไม่ดี เจ้าของนั่นแหละครับเลี้ยงเขาไม่ถูกวิธีเขาจึงมีนิสัยที่ไม่น่ารักสำหรับเรา คุณหมอท่านก็อุตส่าห์ลิสต์ไว้สิบข้อนะครับว่า มีอะไรบ้างครับคุณหมอผมเกริ่นไปอย่างนี้คุณหมอพร้อมหรือยังครับ
พร้อมเสมอแต่โทรศัพท์ไม่ค่อยพร้อมเลย
<laughs> คุณหมอพร้อมแต่โทรศัพท์ไม่พร้อมเพราะว่าน้ำมันพร้อมกว่า
อ่า
ทำใจครับอย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ในช่วงวิทยุบวกโทรทัศน์นะครับว่าเอาชนะไม่ได้ก็ต้องอยู่กับเขา
ครับ
ครับเอาเลยคุณหมอบอกว่า ไอ้หมานิสัยไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่หมาคนต่างหากที่เลี้ยงไม่ถูก นะฮะข้อแรกที่คุณหมอบอกไว้เลยข้อผิดพลาดอันดับที่หนึ่งในสิบอันดับนี่นะครับก็คือว่าไม่ศึกษาข้อมูลประจำพันธุ์ก่อนเลี้ยง
ครับ
คุณหมอช่วยขยายความหน่อยครับมันเป็นยังไง
คือ การเลี้ยงสุนัขเนี่ย เราต้องรู้จักก่อน นะครับว่าพันธุ์เนี้ย เขาเกิดเพื่ออะไร เช่น พันธุ์ ดัชชุนเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อจับหนู ขุดรู ขุดนู่นขุดนี่พอเขามาเลี้ยงเราก็มาเลี้ยงครับ เอ๊ะทำไมพันธุ์นี้มันชอบขุดสวนขุดอะไรเนี่ย ครับผม
ผมเจอมากับตัวเลยครับดัชชุนนี่ขุดหมด
นะฮะก็เป็นหมานักขุดนะเราเข้าใจเขาก่อนนะครับ
ครับ
หรือ พอเราเลี้ยงโกลเด้นรีทรีเวอร์เนี่ย เอ๊ะทำไมชอบเล่นน้ำจังเลย
อืม
บอกข้างบ้านเออไม่ได้ทำไมเอาเล่น เล่นน้ำอยู่นั่นน่ะนิสัยไม่ดี พูดไม่รู้เรื่อง
ความจริงแล้ว
เขาเกิดมาเพื่อภารกิจนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าการจะเลี้ยงหมาสักพันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ต้องรู้ก่อนว่า เเขามีนิสัยยังไง นะครับ เขาจะได้เราจะได้ไม่เกิดปัญหาอันดับแรกเพราะถ้าเกิดเราไม่รู้จักพันธุ์ครับเอามาเราก็จะเกิดปัญหาเลยครับ
ครับ
นะครับอันนี้ อันนี้เป็นข้อแรกที่
ครับ
เราพลาดตั้งแต่ว่าการประเทศบอก คิดคิดให้ดีก่อนที่จะเลี้ยงอันนี้เราไม่ศึกษาข้อมูล
ครับ
เราเลี้ยงตามแฟชั่นเราก็จะเจอปัญหาทุกครั้ง
ครับ เห็นเขาน่ารักก็เอาเลย
ครับ
ผมเคยอ่าน
เลยไม่รู้เลยนะครับอย่างเช่น
หนังสือคุณหมอ และผมสรุปได้อย่างนี้นะครับว่า ฝรั่งกับคนไทยเนี่ยนะฮะเลี้ยงหมาไม่เหมือนกันเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรร้อยปีพันปีมาแล้ว ฝรั่งเลี้ยงหมาเนี่ยใช้ประโยชน์จากหมา อยากจะได้หมาไปช่วยคาบนก ก็อุตส่าห์ผสมพันธุ์จนได้พันธุ์สเปเนียลมา ไอ้นี่เก่งมากยิงนกตกน้ำมันโดดลงน้ำแล้วไปคาบมาให้ ก็จะมีลักษณะประจำเผ่าพันธุ์รีทรีฟเวอร์อย่างที่คุณหมอว่า
ครับ
หรืออย่างดัชชุนเนี่ยนะครับ อ่านประวัติอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้ ผมพลอยสนุกไปด้วยว่าที่มาของมันก็คือคนเยอรมัน ซึ่ง ผมว่าเป็นเจ้าแห่งการผลิตหมาพันธุ์ต่างๆเลยนะนะฮะ
ใช่ครับ
ครับดัชชุนเนี่ยเอาไว้ขุดดินเพื่อไปหาตัว badger นะเพราะนั้นขาต้องสั้นตัวต้องยาวขนต้องเอ่อเกรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เวลาจะเลี้ยงหมา เราจะไปนึก ผมก็ไม่ได้ดูถูกคนไทยนะครับ เพราะเราเลี้ยงหมา เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากหมา อย่างมากก็เฝ้าบ้าน เขาจะใครจะไปผสมใครอีแดง อีแดง อีด่างก็ช่างหัวเขา ก็ได้หมาอย่างที่เรามีอยู่นะฮะ ไม่ใช่มีความเก่งกาจเฉพาะทาง ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าจะเอาหมาฝรั่งมาเลี้ยง ก็ต้องดูนิสัยใจคอ ไปหาดูได้จากไหนหมอ
เยอะแยะครับ ตอนนี้ในเว็บไซต์ก็เต็มไปหมดแล้วครับ
นะฮะ กดคำว่าดัชชุนไปเดี๋ยวมาเป็นแถวเลยครับ
อยากเลี้ยงอะไรก็ศึกษาก่อนศึกษาก่อนเลี้ยง
ครับ ครับ
ว่า
นั่น
เข้ากับบุคลิกภาพของเราหรือเปล่าเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ
ผมเคยชอบหมาพันธุ์นี้คุณหมอบาสเซตฮาว
ครับ
เพราะว่าเห็นอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมทท่านเลี้ยงไอ้สามสีใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้เป็นข่าวไปทั่วประเทศเลยเป็นทั่วโลกเลยมั้งช่วงนั้น ก็อยากได้มานานแต่แพง จนกระทั่งมีสตางค์เก็บได้ก็ไปซื้อมาเลี้ยง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเป็นหมาตัวแรกที่ผมเลี้ยงไม่สำเร็จนะหมอ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันไม่เอาอะไรในโลกนี้เลยนะ นอนทั้งวัน แล้วก็หัดอะไรก็ไม่ฟัง
กินจุ
นะฮะ แล้วก็จะอุ้มเวลาจะขึ้นบันไดชั้นบนเนี่ยต้องอุ้มเพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วโทษนะครับไอ้จูมันก็ไปงัดกับบันได แล้วตัวมันก็หนักขึ้นทุกวันทุกวันไอ้สุดท้ายเนี่ยที่ตัดญาติขาดมิตรกันนะฮะ ก็คือไอ้ความที่เราฝึกเขาไม่สำเร็จนะฮะเขาเป็นหมาขี้เกียจนะ
ครับ
ก็ไปถ่ายกองโตไว้ตอนเช้าตื่นมาโอ้โห เลยต้องไปคืน ฟาร์มเขาเลยครับ
ครับ
แล้วไปเอา Cocker Spaniel มาหมายคราวนี้เลยได้เป็นลูกสาวตัวสุดท้อง <laughs> ครับก็มาอ่านดูว่าอ๋อนิสัยบาสเซตฮาวเป็นอย่างนี้ ไอ้ภาพหนึ่งที่ผมยังจำได้นะความนี่ขอนินทาบาสเซตฮาวหน่อยเถอะไม่รู้ตัวอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ความไม่เอาไหนของมันนะฮะทั้งวันมันไม่ทำงานทำการไม่เห่าไม่อะไรทั้งสิ้น มันก็นอนเล่นชอบนอนเล่นพึงแดด แล้ววันหนึ่งแมว มันเข้ามาเที่ยวในบ้านมันก็กระโดดลงมาจากรั้ว แล้วก็เหยียบไปลงไปบนหัวเจ้าบาสเซตฮาวเนี่ยมันมันชื่อไอ้ต๊อกผมตั้งชื่อไอ้ต๊อก ผมก็นึกว่าเอาละว่าวันนี้ได้ดูมวยหมากับแมวละไอ้ต๊อกแสดงฤทธิ์หน่อยสิ หวงบ้าน ปรากฏว่ามันปลือตามาดูเขาผมว่ามัน มันปลือตาข้างเดียวเลยนะความขี้เกียจของมันเนี่ย แล้วมันก็ไม่สนใจแมวส่วนไอ้แมวนั่นนะฮะพอเหยียบหัวหมามันก็กระโดดเด้งปึงไปสักสองฟุตไปตั้งหลักฟ่อฟ่อฟ่อเลย แมวเห็นดังนั้นก็ท่าทางอายๆคงแบบว่าแหมมัน overaction ไปหน่อยหมาไม่เห็นเขาว่าอะไรเลยนั่นแหละครับนี่คือนิสัยบาสเซตฮาว นะฮะก็ต้องรู้นิสัย นะครับศึกษาก่อนเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ตำราก็มีเยอะครับว่าหมาแต่ละพันธุ์นิสัยยังไง
ครับ
ข้อผิดพลาดประการที่สองที่คุณหมอ เขียนไว้นะครับ สำหรับ ข้อผิดพลาดในการเลี้ยงสุนัขที่เจ้าของชอบกระทำข้อแรกนะครับไม่ศึกษาข้อมูล ของแต่ละพันธุ์ก่อนเอามาเลี้ยงข้อที่สองคุณหมอบอกว่าเลี้ยงหมาแบบประชาธิปไตยจ๋า มันต้องเผด็จการหน่อยๆหรือไงหมอ
อ่ะ คือ คือจริงๆแล้วเราเลี้ยงสุนัขเนี่ยเขาต้องการให้เราเป็นคนนำนะครับเขาจะจะมาให้ตามใจกันทุกอย่าง
ครับ
เรียกอะไรฮะประชานิยมเป็นประชาสุนัขนิยมเนี่ย
<laughs> สุนัขนิยม
คงไม่ได้ คงไม่ได้นะครับเช่น
ประชาสุนัขนิยมไม่ได้นะครับ
เราก็ต้องไปสิ่งเพราะจริงๆแล้วสุนัขเป็นเด็ก ที่เราจะต้องแนะนำในสิ่งดีๆให้เขา เช่นถ้าเราถามเขาว่าประชาธิปไตยนะ เออ จะไปทำหมันดีไหมเนี่ย ใช่ไหมฮะเราไปถามเขาคงไม่ได้นะครับผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเรามักจะเอา
ครับ ครับ
สับสนเรื่องการเมืองเนี่ย ไปกับ เลี้ยงสุนัข
ครับ
ว่าเราไม่ เคารพสิทธิประชาธิปไตยของหมาอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูแลมีกฎระเบียบของมนุษย์สุนัขจะต้องปรับตัวเข้ากฎระเบียบของมนุษย์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ในตรงนี้ต้องต้องเคลียร์หลายคนไม่เข้าใจนะครับว่า เฮ้ยเราไปทำนั้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกให้เราทำเขาไม่อนุญาตให้เราทำ โดยเฉพาะเรื่องของการทำหมันเนี่ย บอกว่าเขาไม่ได้เซ็นอนุญาตให้เราทำหมันผ่าตัดเขานะ
ครับ
แล้วเราไปทำได้ยังไง
เรื่องกินอาหารนี่ผมได้ยินเป็นประจำเลยหมอ
ครับ
ทำไงคะหมาไม่ยอมกินอาหารเนี่ยอาหารเม็ดวางไว้เขาไม่ยอมกิน
พี่บัญชรเรื่องเนี้ย ผม
ต้องไปเอาตับมาให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ขอ ให้พี่บัญชร
ครับ
ดูทีวีเลยครับตอนที่หมาที่ อยุธยาหรือไง แล้วก็เอาอาหารหมาไปให้ ฮัลโหลครับ
ครับเอาอาหารหมาไปให้
เอาอาหารเม็ดไปให้พี่บัญชรเห็นไหมฮะ
ครับ
สุนัขกินใหญ่เลยครับ
ฮะ
อยู่ก็กินหมดเลยฮะ
อืม
เขาไม่เห็นถามเลยบอกมีเป็ดย่างไหมไม่มีเป็ดย่างไม่กิน
<laughs>
เนี่ยผมบอกว่าจริงๆแล้วสุนัขก็ต้องการสิ่งดีๆที่เราให้เขาจัดให้อย่างดี
ครับ
นะครับผมก็ลองว่า ถ้าเป็นที่ไปเราก็ลองบอกว่าเฮ้ยเราแบ่งอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวกินเป็ดย่างผมบอกว่า นี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยนี่เป็นการดูแลที่ดีครับ เพราะฉะนั้น
อ่ะ
คนที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็อ้างประชาธิปไตย
ครับ
แต่ที่แท้จริงแล้ว เลี้ยงหมาไม่เป็นครับ เป็นหลงหมามากกว่ารักหมา
ครับ
ครับผม
สำหรับเรื่องหมาผมเห็นด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องของ เรานะครับอย่างหมอกับผมเนี่ยนะฮะ ถ้าเราอยากจะกินเป็ดย่างก็ก็ช่วยหามาให้เรากินเถิดเนาะ
ถูกต้องครับอันนั้นถูกต้องครับ
<laughs> ต้องประชานิยมกับเราหน่อยนะครับ
นั่นนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องของคนนะครับ
<laughs>
อันนี้จำเป็นจำเป็นครับ
จำเป็นครับ
เดี๋ยวเราจำเป็นต้องดูแล ลูกเราแบบประชาธิปไตยหรือภรรยาธิปไตยฮะส่วนมากเขาจะเป็นภรรยาธิปไตยหรือเปล่าครับ
อ่า <laughs> เปล่าเดี๋ยวก็ต้องมีอะไรนะการปกครองตนเองขอแยกเขตพิเศษหนึ่งประเทศสองระบบละยุ่งเลยนะหมอ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเอามาให้เขากินเถอะเขาอยากกินเป็ดย่างแหม
ครับ
แถวแถวพลานนกอร่อยเยอะนะฮะ
ครับผม
<laughs> อันดับที่สามของข้อผิดพลาดในการเลี้ยงสุนัขที่เจ้าของชอบกระทำเป็นประจำก็คือว่า ละเลยการฝึกเชื่อฟังคำสั่ง นะอันนี้ผมว่าคนไทยแทบจะไม่รู้จักเลยนะ
ครับ
นะครับ
ก็ส่วนมากจะจะคิดอย่างเดียวว่าสุนัขเนี่ยต้องแสนรู้
ครับ อืม
แต่ไม่เคยฝึกเลย
ครับ
แล้วบอกหมาเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง ถามว่า เนี่ยแหละเรื่องสำคัญที่สุดว่าเราไม่ค่อยฝึกฮะเราคิดอย่างเดียวว่ามีข้าว ก็โอเคแล้วอ่ะ ใช่ครับผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับผม
ใช่ ครับ ครับ การฝึกก็มีอยู่ไม่กี่คำสั่งใช่ไหมหมอคำสั่งง่ายๆเช่น
ก็คิดนั่งหมอบคอยผมว่าเอาเรียกให้มาหาอะไรเงี้ยผมว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผมว่าเราเริ่มเริ่มฝึกได้ง่ายๆฝึกไปขี่เป็นที่เป็นทางฝึกเข้าห้องน้ำฝึกเข้ากรงฝึกอะไรเงี้ยนะพี่บุญชอครับไม่ต้องฝึก ไปดูฝึกกัดฝึกแบบแสดงละครสัตว์ไม่ใช่เอา
ไม่ถึงก็ต้องเหาะเหินเดินอากาศนะครับเอาง่ายๆเนี่ย
ไม่ต้องฮะไม่ต้องครับไม่ต้องฮะไม่ได้ฝึกแสดงหนังไม่ได้อะไรเอาแค่ฝึก ง่ายๆรู้เรื่อง
ตอนนี้เรามีภาพประกอบอยู่นะครับคุณหมอเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวแสดงการฝึกท่าง่ายๆนะฮะ
อ่า
ครับ
ผมว่าคำสั่งง่ายๆเนี่ยซึ่งสุดท้ายแล้วการฝึกก็คือเพื่อฝึกให้หมานิสัยดี
ครับ
อย่างที่มหิดลมีการทดสอบนะครับก็คือฝึกฝึกคำสั่งเชื่อฟังคำสั่งง่ายๆนะครับเรียกว่ามาหาเรียกจอนแค่เรียกชื่อยังไม่มา
ครับ ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะผมว่าต้องฝึกแล้ว
ครับ
เจอบ่อยมากครับยิ่งเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยพี่จอน
ครับ
พอวางปั๊บเรียกปุ๊บวิ่งหนีไปเลยครับ
ครับ
เนี่ยครับผมบอกว่าแค่นี้หรือฝึกจูงให้พี่จอนนะ
ครับ
จูงหมาเนี่ย คนเราเรียกว่าชีวิตมีแต่หมานำตลอด
อืม
เหลือเกินสายจูงตึงตลอดเวลา
ครับ
นั่นแหละ ผมว่านั่นแหละเป็นปัญหา
ครับ
ครับผม
ครับ ข้อที่สี่ ยึดมั่นในกฎเหล็กประจำบ้าน นะครับหมายความว่า เมื่อคนในบ้านตกลงกันว่าหมาจะต้องทำยังไงเช่น ไม่เอาขนมกินพร่ำเพรื่อคนในบ้านก็ต้องยึดมั่นในข้อบังคับเหล่านั้น ไม่งั้นถ้ามีสองมาตรฐานหมาก็เลยไม่รู้จะ เชื่อยังไงสับสน
เช่นบางคนบอกว่าได้ เช่นนั่งกินเนี่ยพี่จอนนั่งบนโต๊ะได้นั่งบนโซฟาได้ บางคนบอกว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่ได้แต่มีคนหนึ่งบอกว่านั่งได้
อืม
แล้วหมามันก็งงถูกไหมครับว่าตกลงว่า นั่งได้หรือนั่งไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่า
ไอ้เรื่องนี้เป็นประจำเลยคุณหมอ
ครับ
คุณแม่เนี่ยจะสั่งห้าม
นั่นฮะ
สั่งห้ามว่าระหว่างที่นั่งโต๊ะอาหารเนี่ยหมามาขออย่าให้นะ นะแล้วลูกๆโดยเฉพาะตัวพ่อในละตัวดีก็จะแอบส่งให้ใต้โต๊ะในหนังฝรั่งเห็นอยู่เป็นประจำ
เนี่ยแหละฮะ ครับ
<laughs> นั่นคือชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่ดีเลยใช่ไหมครับหมอ
ก็ คือหมาก็จะงงนะพี่จอนว่าอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้
ครับ
กฎเหล็กก็แปลว่าเอ่อให้ทุกคนให้เหมือนเหมือนกัน
ครับ
หมาจะได้ไม่งงนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหมาเขาสับสน แล้วก็ไม่ได้อย่างใจ ก็อย่าไปบ่นหมาว่านิสัยไม่ดี ใช่ไหมครับ
เลี้ยงไม่รู้เรื่อง
เลี้ยงไม่ดี
เลี้ยงเสียเข้าสุข
<laughs> อันดับที่ห้าของความผิดพลาดก็คือว่าตามใจหมา ไม่กล้าพูดคำว่าไม่
ครับ
โอ้มีด้วยเหรอคนเกรงใจหมาเนี่ยหมอ
โอ้โหอย่าลูกพี่บัญชรได้ยินไหม อย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกอย่าทำเขา
อ่า
บางคนเนี่ยหมากัดตัวเองนะครับยังบอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ผมบอกว่า บางครั้งเนี่ย คำสั่งสอนหมาเนี่ยนะครับเราเราต้องใช้การเรียนรู้ให้ชัดเจนว่า ว่าที่เราต้องเรียนรู้เนี่ยก็คือเราจำเป็นต้อง บอกให้รู้เลยว่าอันไหนทำได้กับทำไม่ได้บอกชัดเลยครับ
ครับ ครับ
อย่าให้เขาใช้ อะไรฮะพิจารณญาณตามความเหมาะสมคงไม่ได้
<laughs>
เราต้องบอกเลยว่าลักษณะเช่นอย่างเช่นเนี่ยเล่นปลั๊กไฟเนี่ยฮะตัดสายไฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้
ครับ
ก็ต้องสั่งเขาว่าไม่ต้องฝึกคำว่าแบบนี้หรือ
ครับ
ปัญหาคือชอบไป วิ่งไล่กัดคนอื่นเนี่ย
ครับ
เจอบ่อยมากนะครับพี่จอยเรื่องของหมา หมาเห็นผมปั๊บนั่งกับเจ้าของนะครับโดนกัดผมเลย
<laughs>
เจ้าของหัวเราะชอบใจ
เหมือนที่ผมหัวเราะเนี่ยนะ
เนี่ยผมบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่มองว่าเจ้าของก็ยังไม่ค่อยกล้ามาก
<laughs> ครับ
ไม่เป็นไรเกรงใจเขา
ครับ
น้องยังเล็กอะไรเงี้ยฮะยิ่งตัวเล็กเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ยิ่งโดนตลอดส่วนมากแล้วหมอจะโดนหมาตัวเล็กกัดตลอด
<laughs> สงสารหมอด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ข้อผิดพลาดลำดับที่หกให้รางวัลพร่ำเพรื่อคุณหมอ
ครับ การการฝึกให้รางวัลเนี่ย เช่นการให้อาหารนี่นะครับ ที่จอเห็นเห็นปลาโลมานะครับเมื่อกี้คุยเรื่องปลาโลมา
ครับ ฮะ
ปลาโลมาเนี่ยเราก็จะให้รางวัลถ้าเขาทำตามเราก็จะให้รางวัล
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเขาก็จะทำตามทำตามถึงได้รางวัลถ้าไม่ทำตามก็ไม่ให้รางวัล
ครับ
ก็เขาจะเรียนรู้ว่าถ้าเขาทำดีแล้วเขาก็จะได้ทำดีก็จะได้เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราให้รางวัลพร่ำเพรื่อโดยที่ไม่ใส่เลยนะครับเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวก็ให้เขาก็เลยไม่รู้ว่าว่าอะไร อะไรคือ สิ่งที่ควรจะได้อะไรที่ควรไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
การให้รางวัลเลยไม่
ครับ
ไม่สามารถช่วยในการฝึกได้
ครับ
นะครับ
ข้อเจ็ดของความผิดพลาดไม่ยอมพาสุนัขเข้าสังคม อ๋อสังคมสุนัขก็มีเหรอครับ
เนี่ย การเข้าสังคมนี่หมายถึงการเข้าสังคมมนุษย์นะพี่บัญชรคือพาไปเที่ยวพาไปไหนมาไหน
อ๋อเหรอฮะ ให้รู้จักคน
เช่น พาไป พบ ตลาดเดินอะไรพวกนี้นะครับมันก็ทำให้หมาเนี่ยคุ้นเคยกับคน
อืม ครับ
หรือพามาร้านหมอเนี่ยนะพี่บัญชรบางคนไม่เคยเจอบ่อยมากนะครับที่ล่าสุดเลยนะครับ ของพรรคพวกกัน พาไปฉีดยา แล้วก็ เจ้าของไม่ได้พาไปเอง เด็กพาไป หมาก็ปลอกคอหลุด
อืม
ก็ไปโดนรถชน
โดน
เนี่ยเพราะเราไม่เคยพาเขาไปเดินไหนฮะ
ครับ
เขาเคยเดินเขาเคยไหนจูงเขาก็จะเรียนรู้ ว่าเมื่อไม่ต้องตกใจ
ครับ
เนี่ยนะผมบอกว่าการพาเข้าสังคมเนี่ย มันทำให้เกิดคุ้นเคย หมา เข้าเซเว่นเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าเราไม่เคยพาไปไหนนะ
ครับ
ไม่เคยพาไปไหนเขาก็ไม่คุ้นคนเขาก็เห็นเขาจะตื่นเต้นไปหมดนะครับ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องพาเข้าสังคม
ครับ
แต่ไม่ใช่พาไปไฮโซไปดูหนังอะไรพวกนั้นนะไม่ใช่นะพี่ตอน
ไปเล่นลัมมี่ไปตีบิลเลียด
ไม่ใช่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 พาไปสโมสรเล่นแต่พี่ตีสนุกไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่เอานะตั้งวง <laughs>
แต่คำว่าเข้าสังคมของผมนี่หมายถึงว่าพาให้เขารู้จักกับ คนสัตว์สิ่งของ
ครับ
เนี่ยพี่ตอนจะเห็นนะครับว่าหมาเนี่ยชอบไล่วิ่งไล่กัดคน เข็นของ
ครับอืม
เนี่ยฮะผมบอกถ้าเขาคุ้นแล้วใช่ไหมเขาก็จะไม่กัดนะครับ
เขาไม่รู้จัก ครับ
สรุปเป็นจะทราบดีนะครับ
ครับข้อแปดคุณหมอไม่พาสัตว์เลี้ยงไปออกกำลังครับ
อันนี้แหละฮะปัญหาส่วนหนึ่งของสุนัขก็คือว่า มีพลังงานเหลือเฟือ พลังงานที่เขากินเข้าไปนะครับที่ไม่ได้ออกกำลังเลยอย่าง และเสพาของพี่เป็นตอนเมื่อกี้เนี่ย ไม่เคยออกกำลังเลย
ครับ
ก็กินกับนอน
อืม
กินกับนอนก็ขี้เกียจนะ
ครับ
ฉะนั้นเพราะถ้าเราพาเขาไปออกกำลังนะครับเขาจะทำให้เขาเนี่ยสุขภาพดี
ครับ
สุขภาพดีแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่ามันจะพัฒนาเรื่องสายสัมพันธ์คนกับเจ้าของด้วย แล้วที่สำคัญมากๆคือพลังงานที่ ที่ได้เผาผลาญไปเนี่ยหมามันจะไม่เซ็ง
ครับ
ครับผม
เก้าครับปล่อยหมาอยู่เพียงลำพังนานเกินไป
โอ้โหเนี่ยนะ ตอบก็ตอบโจทย์ข้อเมื่อกี้นี้ได้เลยครับ
อืม
เมื่อกี้นี้ที่ที่มีปัญหา มีปัญหาว่าเลี้ยงหมาในกรงอย่างเดียวพอไหม
ครับ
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 ก็ก็จำเป็นต้องพาไปออกกำลังออกกำลังอย่างน้อยวันประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ ครับข้อสุดท้ายปล่อยให้สุนัขเดินนำหน้าอ้าวเขามีเพลงชีวิตท่านมีแต่หมานำนะหมอ
<laughs>
<laughs> แล้วชีวิตเป็นยังไงล่ะครับ
ก็ เนี่ยผมว่าปัญหาหนึ่งก็คือถ้าหากเราจูงจูงหมายังไม่ได้นะครับปัญหาที่ผมบอกนะว่า มันก็ บอกได้เลยว่า จะก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย นะครับ
ครับ
ถ้าหมาตัวใหญ่ เจ้าของตัวเล็กก็จะมีปัญหาเรื่องเกิด อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หรือหมาหลุดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หมาหลุดก็ได้
ครับ
แล้วตรงนี้ต้องต้องฝึกฝึก ฝึกในสายจูง
อืม
ผมบอกว่าปัญหาหมาจรจัดเนี่ย ถ้าหากเราใส่สาย สายจูงเนี่ยก็จะไม่ไม่เกิด ไม่มีปัญหา เรื่องของอะไรฮะ หมาหลงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมแนะนำว่าควรจะฝึกจูงเป็นประจำออกนอกบ้านต้องใส่สายจูงครับ
ครับ ครับ
ครับผม
พอดีแก่เวลาเลยคุณหมอ นะครับสิบสิบอันดับข้อผิดพลาดในการเลี้ยงสุนัขที่เจ้าของชอบกระทำ
<laughs>
หมานิสัยไม่ดีอย่าไปโทษหมาครับ โทษคนเลี้ยงนั่นแหละเป็นอย่างไรวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอธานินทร์สันติวัฒนธรรม
ครับ ครับผม ด้วยความยินดีครับ
ให้ความรู้และอยู่เป็นเพื่อนเรา ครับ
ครับ
วันหลังคงจะมีโอกาสรบกวนอีกครับวันนี้
ผมจะไปหาพี่บัญชรอาทิตย์หน้าที่สนามสนามนะครับที่ที่
ขอบ
ห้องส่งเลยนะครับไม่ได้ผมปัญหาครับ
อ๋อเหรอฮะ ครับโอ้โหได้เจอหน้ากัน
โอเคครับ
หวังว่าน้ำจะไม่เป็นปัญหานะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณและก็ลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
หมอเฮเสฮา เรื่องของหมาและสัตว์เลี้ยงโดยบัญชรชวาลศิลป์และนายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากร